สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยของน้องนักเรียนชั้นป หนึ่ง กับคุณครูรุ้ง เช่นเคยค่ะ วันนี้คุณครูก็มีความรู้และกิจกรรมดีๆสนุกสนานมาให้นักเรียนได้เรียนรู้เช่นเคย ซึ่งเราจะเรียนรู้กันในเรื่องการเขียนประโยคค่ะ นักเรียนคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้กัน เราต้องมาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะว่า จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรานั้นมีอะไรบ้าง จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรามีทั้งหมดสามข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนบอกหลักการเขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆได้ สอง นักเรียนเขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆได้ และ สาม นักเรียนมีมารยาทในการเขียนและให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมกับผู้อื่น ค่ะ เมื่อทราบจุดประสงค์การเรียนรู้แล้ว นักเรียนคะ เมื่อชั่วโมงวิชาภาษาไทยที่ผ่านมา นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรมาแล้วคะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเรียงคำให้เป็นประโยค และนอกจากการเรียนรู้เรื่องการเรียงคำให้เป็นประโยคแล้ว นักเรียนยังได้ฝึกร้องเพลง ชื่อเพลงว่า ประโยคสามส่วนใช่ไหมคะ พร้อมทั้งนักเรียนยังได้ฝึกทำ บี บี แอล กิจกรรมคับซองเข้าจังหวะกับเสียงเพลง ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กัน เรามาสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ให้สนุกสนานกันดีกว่า พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลย ประโยคสามส่วนคือประธานกริยากรรม จำฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลา ประโยคสามส่วน แมวกินปลา ประโยคสามส่วน ว้าว เก่งมากค่ะนักเรียน เป็นเพลงที่ไพเราะและมีการทำคับซองได้พร้อมเพรียงกันดีมาก นักเรียนคะ จากที่เราได้ร้องเพลงประโยคสามส่วนไปแล้วนั้น ทำให้นักเรียนทราบว่าการเขียนประโยคนั้นจะต้องประกอบไปด้วยกี่ส่วนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ต้องประกอบไปด้วยสามส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนของประธานค่ะ ส่วนที่สองคือส่วนของกริยา และส่วนที่สามก็คือส่วนของกรรมนั่นเอง อ่า เมื่อนักเรียนทราบแล้ว นักเรียนลองมาดูข้อความประโยคที่จะขึ้นโชว์ต่อไปนี้เลย แล้วนักเรียนอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ รุดระวีรักเพื่อน เราอ่านแล้วเรามาช่วยกันแยก แต่ละคำหน่อยค่ะว่าคำไหนเป็นส่วนไหนของประโยคค่ะ อ่าคำที่หนึ่งคำว่ารุดระวี รุดระวีเป็นส่วนไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ส่วนประธานค่ะ แล้วแล้วคำว่ารักล่ะคะนักเรียน รักก็คือกริยานั่นเอง เหลือส่วนสุดท้ายค่ะ คือคำว่ากะ คือคำว่าเพื่อน เพื่อนก็เป็นในส่วนของกรรมนั่นเองค่ะ ครบทั้งสามส่วนแล้วนะคะ ประโยคที่หนึ่ง งั้นเรามาดูประโยคที่สองต่อเลย ประโยคที่สองคือคำว่า น้องเตะฟุตบอล น้องเตะฟุตบอล นักเรียนคะ ช่วยกันแยกเหมือนเดิมค่ะ คำว่าน้องเป็นอะไรคะ เก่งมากค่ะ คำว่าน้องคือส่วนของประธาน แล้วเตะล่ะคะ อ่า เยี่ยมมาก เตะก็คือกริยานั่นเอง เหลือคำสุดท้ายค่ะ คือคำว่าฟุตบอล ฟุตบอลก็จึงเป็นกรรมนั่นเอง ค่ะ นักเรียนคะ เราเรียนรู้เรื่องข้อความแล้ว ต่อไปเรามาดูภาพกันเลยค่ะ อ้าว ภาพที่หนึ่งมาแล้ว นักเรียนลองสังเกตสิคะว่านักเรียนเห็นอะไรจากภาพบ้าง แล้วเราลองมาเรียงคำให้เป็นประโยคเลยค่ะ ไหนขอดูมือคนเก่งหน่อย อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ เพื่อนๆเราบอกว่า เพื่อนแอคท่าถ่ายรูป เพื่อนๆกำลังเรียนหนังสือ เพื่อนๆกำลังทำใบงาน ถูกต้องค่ะ ทุกประโยคเป็นข้อความที่ถูกต้องทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าเป็นประโยค ที่ เกี่ยวกับรูปภาพสามารถสื่อความหมายได้ตรงกับรูปภาพที่ปรากฏขึ้นนะคะอ่าภาพที่หนึ่งผ่านไป มาดูต่อภาพที่สองไม่รอแล้วนะ ว้าวว้าวว้าว นี่เป็นชุดที่สวยงามมากเลย นักเรียนคะ เช่นเคยค่ะ เราลองสังเกตสิคะว่าเราเห็นอะไรจากรูปภาพบ้าง และเราสามารถสื่อประสื่อประโยคให้เพื่อนๆทราบได้ยังได้ได้ยังไงว่าภาพที่เราเห็นนั้นเป็นภาพเกี่ยวกับอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ พี่ โยนลูกช่วง พี่ใส่ชุด ม้ง พี่เล่นปีใหม่ม้ง พี่ไปร่วมงานประเพณีปีใหม่ม้ง ถูกทุกประโยคค่ะ แม้ว่าประโยคจะแตกต่างกัน แต่ความหมายออกมาคล้ายกัน และความหมายนั้นก็เกี่ยวกับรูปภาพที่เราเห็นนะคะ นักเรียนเก่งมากเลย อ่ะ เพื่อเกิดความชัดเจนยิ่งขึ้น คุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าประธานหมายถึงใคร ประธานคือผู้กระทำเช่นคนสัตว์สิ่งของ กริยาคือการกระทำเช่นกินเดินหัวเราะร้องไห้ดูไปและอีกมากมายนะคะ ส่วนที่สามคือส่วนคำว่ากรรมกรรมคือผู้ถูกกระทำเป็นคนสัตว์สิ่งของค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าส่วนประธานและส่วนกรรมนั้นจะเป็นหมวดเหมือนกัน เป็นหมวดเดียวกันคือ คนสัตว์สิ่งของเขาจะแตกต่างกันก็ต่อเมื่อ ถ้าเขาอยู่ในส่วนที่หนึ่งเขาก็จะกลายเป็นประธานค่ะ แต่ถ้าเขาไปอยู่ท้ายประโยคก็จะจากประธานก็จะกลายเป็นกรรมค่ะ อ่าเมื่อนักเรียน ทราบความหมายของส่วนประกอบแล้วถ้าอย่างนั้นเรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่า เกมนี้มีชื่อว่าร่วมด้วยช่วยคิดค่ะนักเรียนแบ่งกลุ่มออกเป็นห้ากลุ่มเลยนะคะ แล้วเรามาเขียนประโยคแข่งกันโดยคุณครูจะมีคำที่หนึ่งให้คือคำว่าขนมค่ะ ทุกกลุ่มจะแต่งเขียนประโยคด้วยคำว่าขนมเหมือนกันทุกกลุ่มแต่มีข้อแม้ว่าห้ามซ้ำประโยคกับกลุ่มอื่นนะคะ พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปเลย เก่งมากค่ะทุกกลุ่ม เขียนประโยคไม่ซ้ำกันเลย บางกลุ่มบอกว่าพี่กินขนม ยายทำขนม พ่อซื้อขนมน้องชอบขนมเห็นไหมคะทั้งสี่ประโยคเขียนด้วยคำว่าขนมเหมือนกันแต่ประโยคไม่ซ้ำกันค่ะ อ่าคำที่หนึ่งผ่านไปแล้ว ต่อที่คำที่สองเลยค่ะคำที่สองคือคำว่าทะเลค่ะ อ่าลงมือเลย ทุกกลุ่มเสร็จแล้วนะคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียนคะนักเรียนเขียนประโยคได้ไม่ซ้ำกันเลย กลุ่มที่หนึ่งบอกว่า คุณแม่ไปเที่ยวทะเล กลุ่มที่สองน้องเล่นน้ำทะเล กลุ่มที่สามพ่อชอบทะเล กลุ่มที่สี่พี่ดูทะเล เก่งมากทุกกลุ่มเลยค่ะปรบมือให้กับตัวเองหน่อย ค่ะนักเรียนคะเมื่อเราเล่นเกมแล้วคราวนี้คุณครูก็มีใบงานให้นักเรียนทำค่ะก่อนที่จะทำใบงานนักเรียนจับบัตรคำไว้เลยนะคะกลุ่มละห้าบัตรคำค่ะ เมื่อนักเรียนได้บัตรคำแล้วช่วยกันอ่านนะคะว่าบัตรคำที่เราได้นั้นมีคำว่าอะไรบ้าง อ่าอ่านครบทุกกลุ่มแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นรับใบงานที่หนึ่งของคุณครูเลย ใบงานของคุณครูมีชื่อว่าการเขียนประโยค จากใจค่ะ ทุกกลุ่มได้ห้าคำ ก็นำคำที่เราได้ไปเขียนประโยคให้ได้ห้าประโยคนะคะ เขียนเสร็จแล้วให้นักเรียนส่งตัวแทนค่ะ ให้ตัวแทนออกมานำเสนอ ประโยค ที่พวกเราแสนจะภาคภูมิใจที่พวกเราช่วยกันคิดมา มานำเสนอให้เพื่อนๆกลุ่มอื่นได้ฟังกันค่ะว่า ประโยคที่เราช่วยกันคิดนั้น เราเขียนมีคำว่าประโยคว่าอะไรบ้าง ค่ะ นักเรียนคะ นำเสนอครบห้ากลุ่มแล้ว งั้น เรามาช่วยกัน สรุปเลยค่ะว่าการเขียนประโยคนั้น มีทั้งหมดกี่ส่วนคะ สามส่วนใช่ไหมคะ ส่วนที่หนึ่งคือส่วน ประธาน ประธานคือผู้กระทำ ส่วนที่สองคือกริยา กริยาคือ การกระทำ และส่วนที่สามคือกรรม กรรมคือผู้ถูกกระทำค่ะ เมื่อนักเรียนทราบแล้วคราวนี้จากที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงจนมาถึงเวลานี้ เรามาทดสอบกันเลยค่ะ เราจะมีใบงานเดี่ยวให้นักเรียนทำนะคะ ใบงานที่สองนี้มีชื่อว่าการเขียนประโยครูปภาพสื่อสารค่ะ คุณครูมีรูปภาพให้นักเรียนสองรูปภาพนะคะ ให้นักเรียนเขียนประโยคจากรูปภาพที่นักเรียนเห็นค่ะ เขียนให้ครบทั้งสามส่วนนะคะ ถ้าเสร็จแล้วส่งคุณครูได้เลยค่ะ นักเรียนส่งใบงานที่สองเรียบร้อยแล้ว ท้ายนี้ก่อนที่ นักเรียน ก่อนที่เราจะจากกันนักเรียนคะ คุณครูอยากให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้ค่ะ ซึ่งการทบทวนความรู้ของคุณครูก็คุณครูจะมีใบงานที่สามให้ค่ะ เป็นใบงานการบ้านค่ะ ใบงานนี้มีชื่อว่าการเขียนประโยคที่พบในชีวิตประจำวันค่ะ นักเรียนคะ นอกจากเราจะทบทวนความรู้จากใบงานแล้ว นักเรียนยังสามารถทบทวนความรู้จาก YouTube ซึ่งคุณครูได้ส่งลิงก์ไปในไลน์กลุ่มของผู้ปกครองให้นักเรียนได้เรียนรู้และทบทวนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า ชั่วโมงนี้คุณครูรุ้ง สวัสดีค่ะ